ถ่าย ขายตัวนี้นะครับ ตัวลบคม ตัวลบคมนะครับ ลบคมอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมีครีบมีอะไรอยู่นะครับ ผมใช้พลาสติก พี วี ซี นี่เทสให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะมันใช้กับเหล็กโลหะหรืออะไรได้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย เขาจะ ลบครีบลบคมอย่างนี้เลยนะครับ โลหะก็เหมือนกันนะครับ โลหะเศษต่างๆ ก็คมก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ คมที่เป็นครีบเป็นอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ แต่ว่ากรณีเป็นโลหะมันจะไม่ออกเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ทำให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับ นี่นะครับ มันเป็นเหลี่ยม มันเป็นอะไรอยู่ มันไม่ได้ถูกลบมุมลบคมนะครับ เนี่ย ใช้ตัวนี้นะครับ หมุน นะครับ เนี่ย คมก็จะไม่มีนะครับ มีหัวเปลี่ยนให้นะครับ หัวสำรองนะครับ ถอดเปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ